สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะสาวเฉิมสิพาพี่น้องเขาป่าเขาดงกันค่ะพามาหาหน่อไม้อีกเนาะค่ะแล้วก็จะพาไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิงถามค่ะทางบ้านมีเห็ดเผิงถามออกค่ะฝนตกมือสองมือเห็ดเพิ่นได้มาอยู่เด้ค่ะแต่ว่ามันก็อยู่น้ำโคกน้ำปลาเนาะจะไปจะไปพ่อเนาะเธอเนาะ
แม่ครับ
แต่พี่น้องไปเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งก่อนหน่อไม้เขาดูค่ะต้องย่างบุป่าบุดงไปจังซี่เด้อนี่พี่น้องทางเข้ามาบ่แม่นง่ายๆเลยเด้อค่ะ พุ่นน่ะ ไกลพุ่นน่ะ
อู้ครับไปครับพี่น้อง
เขามาในป่าโคกๆนี่พุ่นแหละ
มาแล้วพี่น้อง
วันละก็ลุยเลยเนาะโอ้ย
หมุนกันครับไป
โอ้ย เด็กเกิดที่เธอนอนหนึ่งเด้อ อือหือ สมกับมนต์กับไม้ที่เถอะ ทำไมเขาก็บอกว่าได้เนาะว่าเพิ่นจะไปออกแก่ได้แน่เนาะเธอนอนนี่เนาะ ดูน่ะหีบดิเนี่ย หีบหีบ ก็ได้ออก ก็ได้ออกอยู่ในก่อนหีบ โอ้ย กำลังสิได้แล้วเนาะพี่น้อง งามอยู่ดอกค่ะ
ไปครับอยู่ในในกระมุนครับพี่น้อง
หูหน่อยหลาย
ดูน้ำยานบ่เถอะ
คุณน้ำย่าน แต่ว่ากะ โตหลายเหมือนเพิ่นเด้อล่ะพี่น้อง แขนขาก็บ่แม่นเลยโตหลายเพิ่นเด้อค่ะ รุ่นแบบโตหลาย ว่าย้อนหยัง อยู่ในเสือก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำก็เข้าไปได้คือเก่า อืม อืม โอ้หามันนอนไง โลอยู่ อืม
ไปนี่ครับนอนหนึ่ง
อืม เป็นค่ะ
นี่พี่น้องหมุนออกมาได้สองนองงาม
โอ้ย สดน้อมงามค่ะ
อืม ไป
ชุ่มจืนย้ำฝนเลย
นี่โอ้งามหนอนี่สองนอเลย
งามเนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นว่าค่ะหนึ่งสองค่ะ สามนอพอดีเห็นอีกอยู่นอหนึ่ง อืมงามนี่ เนี่ยก่อนน้ำใหม่ขั้นอุดมสมบูรณ์แบบเก่านะคะ แบบสมัยแต่ก่อนก็จะเป็นแบบนอแบบนี้หมดเลยนอกกระสะกระจริงแต่ว่ามันจะเป็นนอที่งาม แต่ว่าเมื่ออายุเลี้ยวค่ะน้ำใหม่อันนี้ก็โอ้กับพอถือว่าเลี้ยวดอกล่ะ ยี่สิบสามสิบปีอยู่พี่น้อง
อืม
อืมงามบ่ค่ะมึงดูค่ะน่ะ
ขอนี่งาม
ถมไปน้ำเด้อค่ะ
จมไว้
ไปน้ำ
นอนครับพุ่นงามๆมานี่
อ่ะ
มันตำเธอบังเลย
มือ อืม นอนเอาเลย นี่นอนหนึ่งเห็นบ่ คนเอาบังน้ำนะ
อืม
อืม อืม อืม นี่โอ้ ยังไม่หมดอีกนะค่ะเหลืออีกสามเนาะสองรอบเนี่ย อืม ตายตายตาย มีแต่ก้อนหรือเปล่า คือคน คือคนล่ะคือปาดแล้วล่ะ คือจวดแทงมีขมเดี๋ยวนี้
นี่เขาดีฝนดี
นิดนึง
นี่เนาะเอางามมีเขาดีมา
เขาดี อืม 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 อืม
ไม่ละบ่
อืมจะนอนงามอืม
ไม่ ไปครับ มาสรุปผลก่อนนี้ครับนี่พี่น้องมาผิดบางก่อนนี่มึงครับ
ผิดหวังดอกเด็กพอดีอยู่
งาม
ไม่ได้ไม่ได้เกด
อืมพอดี
พอดีหมดค่ะ ย่านเป็นคนที่มามักเอาน้องใหม่แก่แน่ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันค่อยงามนะพี่น้องเนี่ยต้องเอาแก่แน่แต่ว่าเมื่อออกบ้านเขาก็ได้สอบออกคือเก่าเลยค่ะ สี่คือเก่า แต่ว่าเป็นคนไม่มามักแก่แน่ เนี่ย หามาแก่แน่บ่กะพอดีเนี่ยเห็นบ่ค่ะคันนี้เส้นนั่น
อืม
อืม
นี่เขาจะเอาบ้องลุ่มพร้อม
นี่ ก็เลี้ยนให้กันเด้ค่ะเลี้ยนลูกให้กันน้องซ้ายเพิ่นก็ไปอีกโซนทางอีกโซนนึงกะ
โอ้ของเพิ่นหมานดีเนาะ
อัน เพิ่นหมานแต่ว่าเพิ่นต้องเอาหน่อไม้ให้เก่งกว่าซั่นบัดนี้ก็มาสอนกันค่ะยามมื้อแลงมาเบิ่งคลิปกันแล้วก็มามาบอกมาสอนกันว่าเอาถึงสี่เด้อฮ้อนจังใดเนี่ย อันจังแสบเพิ่นก็บ่เอามา เหนียวสี่ที่เหนียวได้เงินเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เนี่ย จังสี่เพิ่นก็บ่เอามาเห็นบ่เสริมๆเอาฮ้อนทั้งลุ่มไปเด้อค่ะ
อ่า นี่บ้องลุ่มน้ำ
อืมเห็นบ่ค่ะ เราก็ต้องเอามาเลยเนี่ยเหนียวได้เงินเนี่ยพี่น้อง
อืมไปได้หลายแล้วก่อนแรกครับ
อืม เนี่ยค่ะ ขอเลขแหกมัน โอ้ย
อืมเอางามไปดิ
อืม โอ้ซ้ำนี่ก็ได้เนาะซ้ำนี่ก็ดีเลยนี่ ไหนค่ะ
ไปครับสองน้องเด้ สองน้องงามไปครับพี่น้องเมืองสามน้องงาม
นอค่ะ สามนอพี่น้องหนึ่งสองสามปุ่นนะแต่นอสวยๆอืม มีน้ำใหม่งามเนาะมือนี่เนาะ มันเด้อ ออกดีดีก่อนนี่ นี่หันมาถ้าน้องเอาน้ำใหม่พอถึงทางก็จะเป็นของสีรถค่ะ เพราะว่าทางเป็นแผงนี่ นะ อืม สวยๆหนึ่งนอ
หนึ่งน้อง
กบไปพร้อม นอนนี่สวย อืม อืม หนึ่งสองนอค่ะแผนนองาม
อืม นอนใหญ่พุ่นนอนพุ่น
อืม เห็นบ้าค่ะเนี่ยในใต้หญ้าเลยพี่น้อง อืม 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 โอ้ย หักผมเนาะ
งาม
ค่ะ
ไปครับโอ้บางเหลี่ยมดีพี่น้อง
เรียนดี นี่จะว่าจะ ว่าจะซ้อมยังไงเราจะเห็นว่าแม่น
อืม
แล้วค่ะ
ครับงามอยู่ นอนรุมนอนหนึ่ง สองครับ
งามงามอยู่ค่ะ
ไปครับ
เนาะ
นี่ทำไม
นี่ออกอยู่นอกอีกเด้อนี่ หน่อไม้จิ๋ว เพิ่งออกน้ำพี่น้องนะน้ำไม่หัวจะออก
นี่หนึ่ง ฝุ่นในอีกสอง นี่
อืมกันพี่น้อง ร้อนเป็น แม่นอ่อนอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเพิ่น หน่อย
ไปพี่น้อง สี่น้องครับ
ไปถามคุณอยู่ค่ะ เนาะ
แม่น
เอาเด้อค่ะประมาณสองสามกิโลคุณน่ะ รถจอดที่บนมาก็ได้
ไปพี่น้อง นี่
พี่น้อง นอตั้มมันก็เกิดหนึ่ง สอง นอสูงหลายหลายเดี๋ยวอย่าให้แนวดำเอาค่ะ
ไปครับ นี่
อืม
นี่พี่น้อง
กำลังพี่น้องเลยกำลังเกิดค่ะ
ไป ดีดีป่ะ
ดีดี
อืมนองาม ไป นี่สองนอ
อ๋อ นี่ก็เป็นน้องอ่อนนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมาน้องไหมกัน เป็นน้ำใหม่กระสะน้ำใหม่ขีอีหลีพวกนี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าอ่อนเด้อค่ะ
สอง
อ่อน
นี่ สามไป แดงหน่อย
อืม
อืมงามนี่หนีบแล้ว
ดีดี
อืม
สอง
สองคน
สาม
ไป
เลือกเอา น้องเลยที่ว่า น้องเลยที่ว่าเขาได้เขาก็เอา น้องเดี๋ยวเอาได้ก็ไปพันยาวเถื่อนหนังเดียว
อืมไปครับ นี่พี่น้อง
น้องใหม่แต่ละโซนเนาะต่างกันเนาะดูพี่น้อง เกิดได้เกิดดี ดูค่ะ น้อยใหญ่เพิ่นละดิเนี่ยหมายถึงว่าอายุเพิ่นน่ะนั่นน่ะเนาะ
เป็นหน่อไม้ขีบ
อายุเพิ่นน่ะทอน้ำใหม่ใหญ่ละ แต่ว่าอ่อนดีอยู่ค่ะมันเป็นน้ำใหม่แข็งเด้น้ำใหม่อ่อนน้ำใหม่น้อยนี่นี่ ถ้าเป็นน้ำใหม่แข็งปะค่ะน้ำใหม่กัน อืม เห็นปะงามอยู่ นี่เอามาน้ำเนี่ยมาเอาบ้องเพิ่น อืม อืม แล้วก็มันกับบ้านตัดน้ำไม้แก้อะไรกับเมื่อยเฮา กับเมื่อยอีหลีอยู่ได้พี่น้องนั้นขาดเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากได้บ้อง
ไปพี่น้อง
อืม ไปครับ
โอ้เกิดที่ไหน
ปล่อยไป ยาวรุ่นนี้ก่อนเนาะ มันก็สิมีนอนนี่
นี่
นี่เห็นไหมอีนอน นี่เธอ
อืม ถึงแล้ว
นี่นอนหนึ่ง เด็กค่ะ
สอง
เพิ่นยาวได้เท่มาน่ะ ตอนนี้ว่าน้อยๆ เด็กนอนนะ
อืมไปสาม
นี่ค่ะ
อืม อืมมองมามีก่อน
นอนสนิทก็ดีแล้วยามนี้เนาะพี่น้อง มันก็เป็นน้ำไม้พันธุ์ของเพิ่น
อืม
อืม
อ๋องาม
เนาะ ขาวดีแฮะนี่
นี่เลยนะฟังนี่อีกหน่อยนึง
พอดีเลย ค่ะ
อะไรครับ
อืม
เกิดอยู่ไหนครับ
นี่ค่ะงามอยู่
หนึ่ง สามไปสามน้องงามครับ
เนาะ อืม อืม งามอยู่
อืม ไป
อืม
น้องงาม
พี่น้อง นี่ เนาะ เนาะ มันจะเกิดคักแน่เนาะเนาะ อ่อนๆ
โอ้ยเอาเลย
มันนี่งาม สามเนาะ ค่ะ
ถึงมั้ย อืมไปครับ ได้ปะ ถึงแล้วอืม ถึงนอกสอง อืมน้องงาม
อืมนี่ค่ะ
หนึ่ง
อืม
อืม
นอนนอนนอนอยู่ด้วย
อืม
นี่อีกค่ะ
หมุนครับ อืมหมุนเข้าไปในครับพี่น้อง อืม
โอ้เกิดมาประทันที่เนี่ยเธอ
นอนเลยอีกตอนหนึ่งบ่
เป็นเฮ กำลังสกลายเป็นน้ำไม่เห็น
อืมปลาดอกปลาดอกอยู่ไหน
เกือบเรามาไม่ทัน นอนสวยๆดิ
มา หมุนโอ้น้ำ
งามงามพี่น้องอยากให้เบิ้งค่ะอืม
ไปครับ นี่ ถึงนอ
ไหลนอยอยู่เด้อค่ะ
สี่ห้าหกนอ
นอ
ไป โอ้นองามเนี่ยนี่ มาฝ่อรอก็ต้องมาอันติ มาเลยมาเห็นที่ห้อยติ
นี่งามละ
หนึ่ง
อืม
สอง
สอง
อืม
สาม สี่ ห้าไหนอีกค่ะ
อืมนอนนี่นอนงามดิ
อืม ล้มตีเพื่อนบ่เถอะ
ลิ้นตี
ค่ะ
อืม
เอาไปลืม
นี่พี่
ค่ะ
ไป นี่พี่น้องน้องดิน
เออน้ำใหม่นี่อ่ะ แล้วเราก็จะไปเข้าใจแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว
น้องดินงามงาม
นอนนี่กัน
น้ำใหม่หัวจะออกค่ะคือฝนน้ำหน่อยเถอะเนาะ
เฮ้ยพอเนาะ
ฝนตกบักเฮียง
อืม
อืม
ขาวไปครับ
ไปค่ะ
หมดพอพี่น้อง อยู่ไหนพอครับพอนี่สองนอ หนึ่งหนึ่ง
นี่นอนกัน ข้างในอีกสิ จะมาจากที่ไหน อืม อืม เห็นแล้วค่ะนอนที่แล้วค่ะ
หมุน
เนี่ย
นี่นอนหนึ่ง อืมงาม
นอนหนึ่งอีก
โอ้อยู่กลางครับ
อืมนอนหนึ่งสองตัว
อืม
นี่
นี่เนาะ
สามนอทอกันดีดีพี่น้องมาดูค่ะ
แบบสามเนาะ
นี่ งามนี่
อืม
อืม ค่ะ
ครับนี่ก่อนนี่ทอกันหมดแล้ว
อืม ทอกันหมดค่ะงามดีเลยพี่น้อง อ่อนดี น้องใหม่เกิดใหม่อยู่ค่ะแต่ว่าก็เป็นน้องใหม่อ่อนดีอยู่เนี่ย นอหน่อยแต่ว่าน้องงาม ส่วนจะได้ต้นนอสักนี่แหละ ต้มกับงายย้ำสอมแต่ละงามงาม นี่ งามนี่เนาะ
โอ้หลายๆเนี่ย นอนบ่ค่อยใหญ่หลายเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะบึกจะไปออกค่ะ
แบบ เฮ็ดไว้ดีแท้
หน่อยเห็นน้ำใหม่ปะค่ะ
เฮ็ดไว้ดีป่ะ
หนึ่งสองปุ่นอ่ะ มันจะเกิดไหม
โอ้ยหลุมมันตัวนี้
นี่หลุมห้อยเข้ากันเลยมั้ง
เออ
อืม
งาม
งามเนาะอ่อนดิ นี่พี่น้อง
อืม
หนึ่งเนาะ ก็อยากเกิดอยากเกิด ถึกฝนมือ มือสองมือก็เกิดขึ้นมาได้
อืม
นี่ค่ะ
ไป พี่น้องทองแดงนี่งามงาม อืมลงละหนึ่ง
อืมอืม
อืมสองละ
อืมอืมอืม
หนึ่งโอ้งาม
ต่อญี่ปุ่นนี่
นี่
อืมพี่น้อง เจออะไรอีกนี่
นี่แดงหนึ่ง นี่ก้อย
ไปค่ะนี่พี่น้อง
ไป
บ้าคนงามงาม อืม
น้อยใหญ่ปะ
นี่
ต่อมันบัง
เห็นต่อแล้ว
นี่ฟังเสียงแล้วในปากแล้วแม่แล้ว อืมน้อยใหญ่ตัวเนี่ย โอ้พี่น้องเบิ่ง
ดูค่ะ
ก็มาเนาะ ไป จักหน่อยเฮ้ย
สองนอ
นี่
ผลงานค่ะพี่น้อง นี่ นอสัน นอยาวนี่ก็งามเนาะอันนี้แหนงด้วยนะคะ แหนงก็ยังอ่อนดี แหนง กระแหนงที่เขาตัดเอา ห่อนเอาพี่น้อง สุดสิบใบ สุดสิบใบสุดสิ ใบเก๊ๆแผ่นอีก ตาย อืม
น้องงาม
น้องงาม
จะบ้องไฟยัง
อืม นี่จ้ะ
อืม ได้เยอะ
ไหนอยู่ดิ
อืม
เขียนกัน นะคะเราตัดจำแล้วพันปอกเปลือกเพิ่นกับปอกออกค่ะนี่พี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ค่ะไม่ได้เอาน้ำมาน้ำหิวน้ำแล้วบัดนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็จะไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพาพี่น้องมาเลาะปลาหน่อไม้อีกค่ะเดี๋ยวสิพาไปต่ออีกดงนึงอยู่ค่ะเพราะว่าหน่อไม้มันก็พอกระเทินเนาะได้หลายอยู่แต่ว่ากะบ่พอสิได้ต้มขายค่ะคันอยากได้ต้มขายก็ต้องไปอีกค่ะก็สิได้พาพี่น้องไปแต่ละมื้อนี่สองดงสามดงนะคะมันพอกระเทินเนาะค่ะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ